จะนับนะเดี๋ยวจะนับตามครับผม จะนับดูนะว่ามีใครอยู่บ้าง หนึ่งเดี๋ยวว่านี้แล้วกันนะพร้อมนะ3
รถแล้วเนี่ย ผ่านรถเลย
2
อ่ะ
3 2 1เอาละผม
ตาม
โอเคเห็นครบทุกคนหมดถ่ายรูปเลย
ขอ
ทุกคนเรียบร้อย
เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
ไม่น่า
ใครใครที่อาสาเปิดให้เดี๋ยวอธิบายระบบแล้วก็แนะนำตัวเลยทีนี้ก็เริ่มเล่นได้เลย
โอเค 3 2 1เริ่ม สวัสดีทุกคนและทุกท่านพี่ๆน้องๆที่อยู่ในเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟเวอร์ Sleeplite ซึ่งวันนี้เป็นการเปิดเซิร์ฟอย่างเป็นทางการ
โอ้
ใครหาวใครหาว เอาละ ถือว่าเป็นการเปิดเซิร์ฟที่ดีในวันนี้นะ แล้วก็ขอให้ทุกคนนั้นมีความสุขกับการเล่นเซิร์ฟนี้แล้วก็อย่าลืม enjoy นะครับผม ขอให้ทุกคนนั้น อยู่กันสมานฉันท์นะครับอย่าทะเลาะกันเลยนะเราทะเลาะกันไปก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะใครต่อยกูวะ เอาเป็นว่าก็ขอเปิดเซิร์ฟนี้อย่างเป็นทางการแล้วครับเชิญพี่บอสพี่ท็อปต่อครับ
ใครทำเก้าอี้ไม่
เออครับหลังจากที่เราได้รู้นะครับคือเซิร์ฟนี้มันมีระบบมากมายครับคล้ายๆแบบ ยูคัตนะครับก็แค่คล้ายๆนะไม่ได้เหมือนนั่นแหละ
เอาดิ
ผมเลิฟเรดเฮล ทวิตผมเลิฟเรดครับชื่อช่องเลิฟเรดเฮลครับรู้เลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนัทนะครับแต่ทุกคนเรียกผมว่าสมพรดีกว่าเพื่อความง่ายในการเรียกนะ
ซาโตชิ
ซาโตชิ
ผมอายุ 16 ปีนะครับอยู่กำแพงเพชรนะแล้วก็ นะครับ ผมเป็นคนดีฮะ แค่นี้นะครับ
ละเอียดเกิน
มันดี
คนดี
ชื่อ เอา
ปอน
ชื่อปอนอ๋อเขาชื่อปอนนะ
เฮ้ยใจเย็น
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นครับใจเย็นไม่
เอาเขาเล่นละสามมันเนี่ย
ปังปอน
ใจเย็นครับใจเย็นฮัลโหลใจเย็น
อ๋อ
เออ
ผมเอ็กโนไลฟ์นะครับ ก็มาจากช่องคอมมิชชั่นนะครับผม ผมเป็นกัปตันนะครับ
โอ้ฮัลโหลใจเย็น
S1
กระป๋องแป้งฮะ
ครับ
จะลามอีกนานนะครับ
ฮะ
แล้วผม
มาจากช่องอะไรฮะ
มาจากช่องอาร์เซนเกมเมอร์นะครับไปติดตามกันได้นะครับ ใช่ครับติดตามกันได้ครับ
มีครับ10 รอบนะผมจำไว้
ครับต่อไป
ครับผมแล้วชื่อโลกแมงฮะ อ๋อ
นึกหมิง
อ๋อผมรู้แล้วชื่อจุ๊บเหม่งเนี่ยครับเขาเขียนน่าจะเขียนตัวอาร์น่าจะเป็น
อ๋อลูกหมิง
ลูกมารอ๋อเขาชื่อลูกมารนะครับลูกมาร ใจเย็นนั่นใจเย็น
โอเค
ต่อไปคุณใส่แว่นนะชื่อนะ
ที่นี่ครับ
เนย เนยนะ
ใช่ครับ ช่อง
นี่แก
นี่ครับเนครับ
ครับ
ชื่อเนครับชื่อเนครับ
ช่องนี้มา
โอเคครับต่อไปอะเนี่ย
สวัสดีนะครับผมบินนะครับ
ต่อไปฮะ
เอา
ต่อไปฮะนี่นะคุณต่อครับเจ้าของเซิร์ฟ
อะไร
นี่ครับ
วะเนี่ย
ก็เจ้าของเซิร์ฟนะครับ
นั่นสิ
ชื่อ Solight ครับชอบจากช่อง Reimdes ครับก็เป็น dev เซิร์ฟนี่แหละ
โอเคครับผมต่อไปครับ
ผมดีมอนคุงครับจากช่องดีมอนคุงครับช่องจริงต้องเป็นวาดภาพกากๆนะครับ
โอเคครับผม
ครับผมชื่อทีครับ แค่นี้ครับ
อะไรข้างหลังวะเนี่ย
โอเคครับผมครับใครวะเนี่ย เรียบร้อย
โอเค
ถือว่าตอนนี้ถือว่าทุกคนแนะนำตัวเรียบร้อยแล้ว เหลือผู้อ้าวตอนนี้มีผู้เล่นเข้ามาใหม่หนึ่งคนนะครับช่วยแนะนำตัวหน่อยครับชื่อว่าอะไรครับ ชื่อดูใช่ไหมครับ
คือก็ต้องเอาตรงนี้เลยเหรอ
ใจเย็น
อายุครับอายุ13ครับ ครับ
ครับผม โอเคครับผม2 1เริ่มครับ
เปิดเซิร์ฟครับโอ้เปิดเซิร์ฟครับโอ้เปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟครับเปิดเซิร์ฟครับโอ้เปิดเซิร์ฟเปิดเซิร์ฟเย่ครับเย่เย่ครับเย่ เย่เปิดแล้วครับเปิดแล้วโอ้ไปเลยไปเลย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 ทีนี้เลยเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วก็อีขูดไปโอ้
ตัดไม้โว้ย
บ้านจองบ้านอยู่ไหนตามมา
ทันจันเลย
เอาเจอเพชร
ก่อนได้ไหม
ใครไปเจอเพชรวะเร็วจังวะ
ใคร
คนชาวบ้าน
มีคนเดียวเนี่ยเหรอ
แต่เกมเพชรมา
ได้เวลาสนุกแล้วสิ
นะครับ
โอ้โหคนเล่น
เขาเป็นในโหมดกันวะ
เจอแอปเปิลทอง enchant ครับ
โม้แล้ว
เจอไม้
โม้แล้วโม้แล้ว
ล้อเล่นล้อเล่นเอากระฟูลิส
ผมบอกต้องไปเตรียมก่อนใคร
จงมานอนตามนี้เนาะเอาไปเตรียมตัวขโมยของเขานะเอ้ยไม่ใช่
แย่ละ อย่างแย่เลยอ่ะ
แย่มากมาก
โคตรแย่โคตรแย่โคตรแย่
คนอย่างเงี้ยโอ้อะไรวะ
โคตรแย่โอ้
โอ้อะไรวะ
ไปแล้ว มาดูครับบ้านเขาทำอะไรบ้างครับผมแค่จะเข้าไปนอน
เราจระเข้ลี
อีกไม่นานของหาย
ไม่หายไม่หาย
รีโคตรแบบไหน
ก็
ปิดแล้ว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 
โอเคทีนี้ก็เอาดีโค้ดเข้ามาใหม่
ปิดแล้ว
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไปโอ้ยตรงนี้
ครับ
โอ้ยเพลง Minecraft นี่คือตัดเพลง Minecraft ได้เลย
อุ้ย
เมียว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 
ใครวะเนี่ยตกใจ
เข้ามายัง
แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยอาหารจะหมด
คือเพลง Minecraft แบบเล่นคนเดียวเงาๆอ่ะตัดเลย
ไม่ได้ว่ะ
แยกห้องก็ได้นะเอาจริงเอาจริงแยกห้องก็ได้นะ แยกห้องก็ได้ไว้นะ จะได้ครับ
จะช่างบ้านที่ไหนก็แล้วแต่นะครับ
พี่ท็อป
ครับ
ผมรีบไม่ได้
ไป
อะไรนะ
ตายเป็นล็อกอะโคตรโหดบอกเลยใครก็ไปเอาของไม่ได้อะ
อ๋อรีโค้ดไม่ได้มันมาอ่ะ
ยังเลย
คนโหดกระโดด คนโหดกระโดดเหยียบเป็ด
ระ
นั่นใช่ไหม
วังซอมบี้นะครับระวังซอมบี้
โสด
ระวังซอมบี้วิ่งเร็วด้วย
สวัสดีครับ
ระวังซอมบี้วิ่งเร็วด้วย
ตีโค้ดยัง
เออใช่วะเออลืมไปได้ไงวะเนี่ยตัวเนี้ยกลัวสุดละเออ
ตัวอันตราย
ไปนะมีอาหาร
มีอาหารปะมีอาหารปะขออาหารหน่อย
เฮ้ย
ไม่มี
ทำเรือได้โดยที่ไม่ต้องใช้ บันได
ไม่ใช่
บันได
พัว
เร็วแหละอ๋อตัวเต้เป็นตัวเต้
บันไดมันบันไดทำเฉย
บันไดก็มา
คนละลำเลย
รางหา
ไม่มีเรื่องที่คน
มาตัวเนี้ยนะ
ได้เกิดแม่ไอ้ซอมบี้
โอ้โห
เกิดตาย
ทางไปที่หลักหมื่นพันนะ
โอ้ยไปหา
เหมือนอย่าเป็นเหมือนอย่าเป็น
สุดยอดมาก
เสียวมากโคตรเลยกลัว
ตุ๋ยเลย
กลัวมองหา
ขโมยขโมย
อะไรวะ
โอ้มีได้นะ
นะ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 
นะ
หาแกะไม่เจอเลยอะ
เลยทำไง
ชิบหาย
เฮ้ยเจอพัสดุว่ะ
เฮ้ย
เลยทำไง
ตัวทอง
เลยทำไง แล้วเขาออกเอง
ผมเจอหมูป่า
เขาออกแล้วยังดีกว่า ยัง
ไปเจมเฮอร์เมทเนเจอร์ เป็นไรวะเนี่ย คนนอน ลอย
โอเคครับโอเคครับก็ช่วงแรกก็ คนอื่นก็กระจัดกระจายครับไปสร้างบ้านสร้างอาณานิคมของตัวเองนะครับก็คือก็ พวกเราก็เริ่มเล่นกันแล้วครับก็นั้นก็รอติดตามอยู่ในช่อง ใครที่มี ทำ YouTube มาแล้วเดี๋ยวผมก็คงจะ หาไม้หาพื้นที่ ก่อนแล้วมั้งก็เพราะช่วงแรกมันก็คนเขาก็เล่นกันไงก็นั่นแหละ เล่นกันอยู่ยังฟาร์มมันอยู่ก็อาจจะทำคลิปช่วงนึง เราน่าจะเดินเตะไปหาของแล้วกันก็ไปกัน ก็คือก็หาแบบฟาร์มของฟาร์ม อาหารไปก่อน คือก็เราก็ เอาจริงนะซีซั่นนี้ก็ add-on มันก็ดีขึ้นแล้วก็ประสิทธิภาพของเซิร์ฟเวอร์มันก็ดีขึ้นตามไปด้วย ก็อาจจะมี bug นิดนึงคือสกรีนเวลาสกรีนไอเนี่ย คือสกรีนมันก็อาจจะ bug หน่อย ก็ไม่รู้เป็นไรเพราะเซิร์ฟเวอร์หรืออะไรนั่นก็น่าจะเป็นเพราะเซิร์ฟเวอร์แหละ ก็เราอาจจะไปเช่าเซิร์ฟอื่นก็ได้ คือเซิร์ฟนี้ก็มันก็จุได้100 คนเนาะก็คนเราก็เล่นได้เล่น10 กว่าคนเอง โอเคเรามาขุดฐานตรงนี้ก่อนแล้วกัน คือในซีซั่นนี้คือจะมีม็อบพิเศษแล้วก็ เป็น Java Combat ที่เป็นแบบลักษณะพิเศษหลัก แล้วก็ลืมไปคือมีกล่องด้วย ใช่มีกล่องเก็บของที่แบบกล่องเก็บของที่แบบพิเศษหน่อย คือแบบต้องคาแบบพิเศษ ใช่เป็นกล่องเก็บของที่สามารถเก็บได้เยอะมากๆ อันนี้คือแบบโคตรจะแนะนำแบบภายในเซิร์ฟ อันนี้กัน copper ยังไง copper ช่วงแรกมันจำเป็นคือมัน craft กล่องได้เว้ย craft กล่องได้แล้วก็สามารถเก็บของได้เยอะด้วย นั่นแหละ เกมมันใช้ไม่ได้ เหมือน โอ้แต่มันก็ มีลาวาแหละมันก็มืดอยู่ ก็หวังว่าซีซั่นนี้คือจะดีกว่าซีซั่นแบบ ที่เล่น collab นะ คือเอาจริงเอาคนแบบดีๆก็เนี่ยก็น่าจะเยอะอยู่นะ คือก็เปิดซะเยอะเลย ก็นั่นแหละ ก็งั้นเอาไว้เพียงเท่านี้ละกันก็ ไว้เจอ ในคลิปหน้าครับ ก็ ขอฟาร์มของก่อนละกันสักหน่อย คือก่อนประมาณนี้ ก็น่าจะกลับมาก็คงจะชุดเหล็กแล้วมั้งก็น่าจะใช่ มันก็ไว้เจอในคลิปหน้านะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ ไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็ไว้เจอดูเอ้ยตายแล้วเริ่มบูลเลต โอเคครับ ก็ไว้เจอในคลิปหน้ากันดีกว่านะครับ ก็ในคลิปนี้ก็ มีประมาณนี้ครับ คือเอาน้ำจิ้มช่วงต้นเกมมาให้ดูครับ ก็แค่นี้ นั้นไว้เจอ ในคลิปหน้าครับบายครับ